เอาไหนขอเสียงคนสุราษฎร์หน่อยแล้ว ไหนใครอยากเลือกตั้งแล้วบ้างขอเสียงหน่อยแล้ว ไหนขอเสียงคนตัดสินใจแล้วว่าหนึ่งกุมภานี้เบอร์ห้าแน่นอน สุราษฎร์ คุณจะพลาดไม่ได้แล้วครับพี่น้อง คุณจะพลาดโอกาสแบบนี้ไม่ได้ ที่จะมีผู้สมัคร นายกอบจ ที่ใหม่ชัดและโดนขณะนี้ปรบมือดังๆให้พี่จริชาติพี่ชายของผมหน่อยแล้ว